สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังฮะ นะครับเมื่อเช้านี้ วันนี้วันอาทิตย์นะวันหยุดนะ วันหยุด เมื่อเช้าเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านรองวัฒนานะครับ ผู้บริหาร รองประธานบริษัทสยามริช คอมมูนิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลนะโทรหาผมแต่เช้าเลย ตอนนี้ท่านอยู่ต่างจังหวัดฮะอยู่สารคามไปภารกิจนู่นนี่นั่นนะฮะ โทรมา สนทนาธรรมแต่เช้าเลยผมบอกท่านเป็นไงบ้างสบายดีอากาศที่อีสานดีฮะสบายดี ก็เราก็คุยกันหลายเรื่องฮะ คุยหลายเรื่องก็มาจบตรงที่ บริษัทสยามริชนะครับ คอมมูนิตี้ อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงมโนกให้ คนรู้จักบริษัทเราเยอะๆนะฮะ เป็นบริษัท ที่ ขายของออนไลน์ฮะขายของอยู่ในมือถือเราเนี่ยเรามีมือถือเครื่องนึงนะเราจิ้มเข้าไปเลยบริษัทสยามริชนะครับคอมมูนิตี้ ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะฮะในชีวิตประจำวันเรานะ ตั้งแต่เคยเล่าไปแล้วนะตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า เหมือนสมชายเข็มกัดเลย <laughs> จดปลายเท้ามีหมดนะสินค้านู่นนี่นั่นในชีวิตประจำวันเรานะครับ ทั้งเครื่องสำอางทั้งยารักษาโรคแล้วก็ เสริมสุขภาพนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดฮะตอนนี้ก็จะหาสินค้าเพิ่มเติมนะฮะ มาเพิ่มเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆผมต้องการสินค้าอะไรถ้ายังไม่มีก็บอกผมได้นะ ผมก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานนะครับมาช่วยงาน นะครับขออนุญาตเอ่ยนามพี่วีนา นะครับบอสใหญ่บอสใหญ่เจ้าของ สยามริชนะฮะเป็น พี่สาวที่ใจดีมากฮะใจดีมากผมคุยแล้วผม มีความรู้สึกเลยนะไม่ได้อวยคือ เป็นคนที่มีแต่ให้ แล้วตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเพื่อแบ่งปัน ระบบแบ่งปัน ผลประโยชน์ให้สมาชิกสยามริช ผมเรียกได้เต็มปากว่าเป็นครอบครัวสยามริชนะครับครอบครัวเดียวกัน มีระบบแบ่งปันเอาง่ายว่าไม่ผิดหวังฮะ ก็ไม่อยากพูดมากพูดมากก็เดี๋ยวหาว่ามาอวยกันมาโฆษณากัน ถ้าเราต้องการจะรู้ข้อมูลก็เดี๋ยว ผมฝากเบอร์โทรไว้แล้วก็ฝากข้อมูลไว้ก็เข้าไปดูเองกันแล้วกันเพราะว่าบางทีอ่ะ เราไปพูดมากไปมากไปเนี่ย ถ้าคนคิดบวกก็โอเคเฮ้ยดีเว้ยดีเว้ยถ้าคนคิดลบมันจะด่าเอา ไอ้เหี้ยมึงมาโฆษณาเหี้ยหาอะไรวะแม่งรำคาญอะไรประมาณเนี้ย ก็เอาง่ายว่าของจริงนะไม่ต้องพูดมากนะเจ็บคอฮะเพราะว่าที่ผมมา มาทำงานตรงนี้นะ ผมทำและมีความสุข เพราะว่าเขาเรียกว่าระบบแบ่งปัน สมาชิกของสยามริชเนี่ย คืออันดับหนึ่ง ผู้บริโภคคืออันดับหนึ่งนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะ อัปเดตล่าสุดเนี่ยผมคุยกับ พี่วีนาแล้วนะ จะมีกล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี่เอาง่ายว่าโปรดจับตาดูตอนต่อไป เดี๋ยว ท่านก็อาจจะ มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เร็วๆนี้กล่องสุ่ม ไม่แพงครับเพื่อน 999 บาทอะไรเงี้ย9หน้าเรียก9เรียกดีไหม999 บาท แล้วก็มูลค่าในกล่องเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะบอก เดี๋ยวหาว่าโฆษณาเกินจริง ราคาในกล่องนี่ผมว่าน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 3,000 ฮะ แต่เราซื้อกล่องสุ่มแค่ 999 นะ แต่ใน มูลค่าในกล่องเนี่ย ประมาณ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 อ่ะ ตีไป 3,000 อ่ะ ประมาณ มูลค่าในกล่องเนี่ย มีอะไรดีๆ อุบไปก่อน ไม่อยากเล่าตอนนี้ รับรองตาแตก <laughs> ตาแตก เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู เดี๋ยว ให้ทางผู้บริหารเขาคิดก่อนว่าจะเอาอะไรที่มันดีมีคุณภาพ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเรา แล้วก็ มีลุ้นด้วย ลุ้นรับโชคเนี่ย ผมก็ นะ ผมมีอะไรคิดดีเยอะนะ แต่อุบไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อุบไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเพื่อนดู เฮ้ย กล่องสุ่มเว้ย ลองดูซิ เพราะว่าคนไทยอย่างที่บอกนะครับ คนเราน่ะ ดวงมันจะดีช่วยไม่ได้นะ บอกให้ ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวยังถูกเลย ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ กล่องสุ่มเหมือนกัน บังเอิญว่าเราได้กล่องเนี้ย เราอาจจะแบบโห เหมือนถูกลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ข่าวว่าเห็นท่านรองบอกว่าอาจจะมี ลอตเตอรี่ด้วย แจกลอตเตอรี่ด้วยในกล่องเนี่ยนะมันไม่แน่นะ คนเราดวงแข่งอะไรก็แข่งได้ครับเพื่อน แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ฮะ เชื่อผมดินะครับ แล้วก็ที่ผมชอบบริษัทนะสยามริชเนี่ยชอบมากเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยนะ คือเป็นระบบแบ่งปันนะคืออยู่ในสยามริชก็คือเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะจะมีทุนการศึกษาของเด็กๆเพื่อนสมาชิกนะ มีทุนการศึกษา มีสวัสดิการผู้สูงอายุนะครับ มีกองทุน โน่นนี่นั่นช่วยเหลือเป็นรายเดือนนะเพื่อน เป็นรายเดือนเลยนะ แล้วก็ที่ผมชอบสุดเนี่ยพีคสุดของผมเนี่ยคือกองทุนบำนาญ กองทุนบำนาญเนี่ยสูงสุดเดือนละ 10,000 นะ บำนาญน่ะสูงสุดเดือนละ 10,000 เลยนะเพื่อน กองทุนบำนาญแค่ง่ายๆ แค่สมาชิกเนี่ยรักษาสิทธิ์ เดือนซื้อของกินของใช้เนี่ยในบ้านเนี่ยเดือนละ30 PV 30 คะแนนว่าเนี่ยเดือนละ30 PV เนี่ย ครบ24เดือน24เดือนก็คือครบ2ปีนะ24เดือน2ปีก็เดือนหนึ่ง30 PV ก็เหมือนเราซื้อกินซื้อใช้ทั่วไปเนี่ยผมว่าเกินเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยผมซื้อของผมว่าน่าจะเป็น100 PV อ่ะจริงๆ100 PV แน่นอนอันนี้แค่30 PV ภายใน24เดือนถ้าเรา ซื้อทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะซื้อกินที่ใช้เนี่ยไม่ต้องบังคับใคร ตัวคุณเองตัวผมเองเนี่ย แล้วเดือนที่25เนี่ย เราจะได้เขาเรียก กองทุนบำนาญทันที กองทุนบำนาญสูงสุดเดือนละ 10,000 บาทฟังผมนะ เดือนละ 10,000 บาทในเดือนที่25เห็นไหมมันดีไหมอันนี้ตัวอย่างนะน้ำจิ้มเก็บมาเล่านะเพื่อน เพราะว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคนคิดบวกเขาก็โอเคกับเราถ้าคนคิดลบเขาจะด่าแม่งโม้ขี้โม้คุยเหี้ยอะไรวะโม้ อันนี้ผมขอบอก ผมถือศีลห้าครับผมไม่โกหกนะครับ เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่ดูดเอางี้ดีกว่า คุณเหมือนผมป่ะล่ะเพราะฉะนั้นผมกล้าพูดเต็มปากนะฮะ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับสยามริชครับเก็บมาเล่าครับมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านยามดาผมมันจะบาปใครสนใจจะเป็นครอบครัว สยามริช ก็ติดต่อผมมาได้นะครับยินดีครับยินดีครับยินดีมีลูกบ้านที่ดีที่มีคุณภาพนะฮะเราแบ่งปันความสุขกันนะครับคืนความสุขให้คนไทยครับสยามริช คอมมูนิตี้อินเตอร์เนชั่นแนล สวัสดีครับมโนกนักเล่าข่าวคิดดีทำดีครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับ บุญรักษาครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับเพื่อน